Hey, yo, bring this one back, man. This one is crazy, man. Let's start that shit again. Yeah, let's go.
โอเคค่ะพี่บูมอ้อมก็พูดกันมาพอสมควรแล้วเนอะเราก็ยังไม่เห็นภาพเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ครับ อ่าฮะ ใช่แล้วถูกต้องเลย
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่า เราไปชมให้พี่เอกอธิบาย
เอางี้ดีกว่า เริ่มที่คันนี้ก่อนเลยดีกว่าพี่เอกครับแม่จอดเห็นอยู่อย่างนี้
หล่อมากคันนี้
ต้องพูดคุยกันก่อนเลย86คันนี้
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่คุยกับพี่เอกสิมาทำอะไรบ้างคันนี้ฮะ
อ๋อเหรอ
ก็คันนี้เริ่มต้นนี่ซื้อมาก็คือเป็นสีเดิมก็คือเป็นสีบอล
ค่ะ
ครับ
ก็คือตั้งใจว่าจะเอามาทำสีใหม่เป็นสีของเอเลดเลย
ค่ะ
อือฮึ
ก็คือเพื่อโชว์งานในออโต้ซาลอนที่ผ่านมานี้เอง
อืม
รถสลอนที่ไปมาด้วย
ครับ
ใช่
ตอนนี้เร่งมากคือของทุกอย่างแอฟเฟกหมดทุกอย่างเพื่อประกอบรถนะครับ
นะฮะ อือฮึ
ส่วนพวกรายละเอียดพวกคันนี้คือเครื่องค่อนข้าง standard อยู่
เป็นบ็อกเซอร์อยู่
ครับก็ยัง
อ๋อ
อ่าฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเพราะรออยู่ว่าจะโมแบบไหนดีคือ
จะทำอะไรดี
ลองคิดอยู่ครับว่าดูเหตุการณ์ก่อนว่าแต่ละสำนักที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาทำอะไรที่เหมาะสมก่อน
อือฮึ ครับผม
แล้วเราจะเอามา
อืม
modify อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ส่วนรายละเอียดพวกในนี้มีก็คือหลักๆก็คือพวกรายละเอียดของคัตโก้ที่ใส่มีทั้งข้างบนและช่วงล่างทั้งหมด
อือฮึ อือฮึ
ส่วนคันนี้ก็จะมีเดี๋ยวค่อยให้กล้องเอาไปถ่ายดูนะครับมันจะมีพวกโช้คเป็นของซิลเป็นของบริษัทเอเลด
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เบรกเป็นของบริษัทเอเลดเหมือนกัน
อือฮึ
อืม
ส่วนเบาะบายก็เป็นบิดที่ญี่ปุ่นเขาเรียกบิด
ครับผม
แล้วก็คือเป็นบริษัทของเขาที่มาแต่งโชว์นะคันนี้นะครับ
อือฮึ ครับผม
ส่วนรายละเอียดก็ลองชมดูก็ได้อยากรู้อะไรก็จะบอกให้ครับ
ลองดู ครับผมแหมพี่เอกพูดถึง
ค่ะ
Endless ในขนาดนี้ผมก็มีข้อสงสัยจะถามพี่แหละ Endless เนี่ยจริงๆที่เขาบอกว่ามันเบรกขั้นเทพมันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้จริงๆแล้วมันดียังไง
ดียังไง
มันดีคือราคาแพงก่อนเลยครับ
อืม ราคาแพงต้องดีดีจริงๆเหรอคะ
มันดีอะครับ
หรือว่า
แล้วผมถามว่ากระเป๋าเฮเมสแพงไหมครับ
แพงครับ
แพง
แล้วทำไมมันดีครับ
มันก็ไม่ได้ดีพี่มันเท่ดีครับ
เพราะ
<laughs>
อ่าฮะ
อะไรมันชิ้นดีที่สุดของสัตว์ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนเบรกคือชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เขาจะผลิตขึ้นมาเนี่ยเขาทดสอบได้หนักหนามากกว่าจะออกมาแต่ละชิ้นเพื่อความชีวิตของคนอ่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ความปลอดภัย
อ่า
ค่อนข้างในการออกแบบหรือรายละเอียดปลีกย่อยของคาลิเปอร์ตัวหนึ่งหรือจานตัวหนึ่งเนี่ยเขาคิดแล้วลองทดสอบเยอะมากกว่าจะออกมาให้คนใช้นะครับ
ครับ คือต้องบอกนิดนึงว่าถามแบบคนไม่รู้เลยนะฮะ
อ่า
ข้อแตกต่างระหว่างเบรกปกติกับเบรกของ Endless มันแตกต่างเนี่ยครับแล้วเราจะรู้สึกเลยไหมเวลาเราเบรกรู้สึกเลยนะฮะ
คือระยะเบรกเดิมๆเนี่ยการเบรกคือ100
ครับ
เมตรคือหยุดไอ้นี่ระยะเบรกคือ50หายไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อก็แบบสามารถเบรกได้กระชั้นมากกว่า
แล้วคือ ใช่แล้วคือเบรกเดิมอ่ะค่อนข้างคือเวลาเราเบรกแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะใช้แรงเราเยอะขึ้น
อือฮึ
ความตื่นเต้นความกลัวจะเยอะมากขึ้นในการกระชั้นชิด
อืม
อือฮะ
ถูกไหมครับแต่เบรกเอเลดเรารู้สึกแต่ความมั่นใจเราหายไปครึ่งหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ในการเบรกเราใช้แรงน้อยลง
อืม
แล้วน้ำหนักเท้าเราไม่ต้องหนักขึ้น
ไม่ต้องแบบเฮ้ยอะไรอย่างงี้ไม่ต้องใช่ไหมฮะ
เราไม่ต้องตกใจกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอออย่างนี้
แล้วถ้ามันดีอย่างนี้มันจะแพงไหมอะคะ
ก็แพงครับ
ก็แพงนะฮะ
ก็แพงตามเหมาะสมของชิ้นส่วนแต่มันไม่ได้แพงมากจนถึงกับทุกคนเอื้อมไม่ถึง
อือฮึ
อ่า
มันต้องลองสัมผัสลองสอบถามได้กับ
อย่างนั้นเลยฮะ รถส่วนใหญ่ที่มาใส่เนี่ยเป็นรถสนามไหมเป็นรถแข่งหรือว่าเป็นรถบ้านก็มาใส่กัน
อ่า
หลักๆรถบ้านเยอะครับเพราะว่าทุกคนเน้ความสวย
รถบ้านเยอะ
อือฮึ
และเน้นประสิทธิภาพส่วนรถแข่งเนี่ยเขาเข้าใจอยู่แล้วว่าเบรกเขาดียังไง
ค่ะ
อือฮึ
เขาถึงไม่ต้องพูดกันว่ามันดียังไงเขาใช้แล้วโอเค
อืม
ส่วนรถบ้านเนี่ยคนที่ใช้มันเรื่องด้วยความสวยก่อนอันดับแรกแล้วก็เรื่องด้วยของที่เขาว่าเบรกเทพราคา
ครับ เบรกเทพเทพราคาด้วยเทพด้วย
ค่ะ เทพ
ราคามัน
นะ
ราคา
สูงทำไมถึงมันแพงก็อย่างที่บอกครั้งแรกว่ามันมีคุณภาพอย่างไหนอะไร
ครับ
ค่ะ
เงี้ยต้องรอทดสอบดูครับ
อ่า
เราพูดถึงเรื่องเบรกกันไปแล้วคราวนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่เอกพูดถึงเรื่องของเบาะด้วยจริงๆเบาะมีประโยชน์ยังไงบ้าง
จ้ะ เบาะ
เบาะมีประโยชน์อะไรมั่งส่วนมากคนเรานั่งเรื่องเบาะ standard ของรถเนี่ยมันเป็นค่อนข้างไม่กระชับตัวถูก
อืม
อ่าฮะใช่ฮะ
ไหมครับ การนั่งการเลี้ยวโค้งหรือการเบรกเนี่ยมันจะไถลหรือเลี้ยวโค้งก็ตัวเราจะเอียงถูกไหมครับ
ครับ อ่าฮะถูกครับ
ทำให้การขาคันเร่งหรือเบรกอะเสียอาการหมดเวลา
อ๋อ
อือฮึ
เรากระชั้นชิดจะเกิดปัญหาถูกไหมครับ
อืมครับ
แต่ว่าเบาะพวกนี้คือเรานั่งกระชับเรื่องเบรกมันจะทำให้ตัวเราไม่เอี้ยวไปข้างหน้า
ค่ะ
อืม
แล้วการเลี้ยวโค้งตัวเราจะอยู่นิ่งขาเราจะอยู่กับที่
อืม
ถือว่าสำคัญ
ถือว่าสำคัญทำให้เราไม่มีการเสียอาการทรงตัวของเราก็
ค่ะ
อืม
คือความปลอดภัยจะเกิดขึ้น
ครับผม
อันนั้นอันดับหนึ่งของเรื่องเบาะที่ทำไมเบาะถึงต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ
แล้วส่วนใหญ่คนขับรถบ้านเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนเบาะกันเหรอคะ
อือฮึ
ครับเปลี่ยน
เขาไม่ใช้เบาะ standard กันเหรอคะ
เพื่อความเท่ด้วยเปล่า
คือมันได้ความสวยอย่างหนึ่งก่อนนะครับ
อ่าฮะ
อืม
แล้วส่วนที่เขาใช้เบาะพวกนี้ก็คือเรื่องความปลอดภัยถ้าคนคิดถึงตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
อืม
ส่วนแรกคือเขาจะคิดเรื่องความสวยก่อน
พูดมาขนาดนี้เราจะไม่อยู่ตรงนี้หรอกเพราะว่าอยู่นี่อย่างเดียวไม่ได้เอกราชมีความใหญ่ขนาดนี้เราไปเดินดูกันดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรกันอีกบ้าง
ใช่ ใหญ่มาก
ครับ
เชิญพี่เอกนำทัวร์หน่อยฮะมา
ไปเลย นำเลยค่ะ
Yeah.
Either way, you're going down tonight, tonight.
Huh? What else?
I don't know if I love you
East Side Story. Yeah. Break your face, shake
or I just want fuck you.
อันนี้คือล้ออันนี้คือขับยังไงก็ไม่ส่ายใช่ไหมคะ
down. Yeah.
ไม่สาย
อย่างนั้น
แล้ว
นอกจากถ้า
นี่
พี่บูมก็ไม่ชอบพี่บูมชอบ
ยางไม่บวม
ชอบสายไม่แล้วเรื่องของยางเองมีส่วนไหมฮะไม่ใช่ว่า
ใสๆ
ยาง
ล้อดีปุ๊บยางไม่ดีอันนี้
<laughs> ตัวยาง
ก็มีส่วนครับถ้ายางดีๆก็คือยาง racing ที่เราใช้ความเร็วสูงก็มีผลที่ดีแต่ถ้าไปใช้ยางที่เป็นยางเกาหลี
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
บางตัวก็จะถูกซึ่งคุณภาพของดอกยางอ่ะมันจะมีการบวมการสั่นที่ง่ายไม่มาตรฐานก็คือเราจะรู้ในการถ่วงล้อ
อือฮึ ครับ
ถ้าล้อดียางดีถ่วงมันจะไม่มี
อือฮึ
แต่ถ้ามีการถ่วงเยอะแสดงว่าล้อกับยางมีปัญหา
อย่างนี้ถ้าเรางบน้อยไม่มีปัญญาเอาง่ายๆเลยไม่มีตังค์จะซื้อแม็กแท้หรือว่ายางดีๆใส่ถ้าเราใส่แบบนั้นเนี่ยปัญหาที่จะเกิดตามมา
ค่ะ อ่า มี ใช่ จะเป็นยังไงบ้าง
ก็ปัญหาคือเกิดมาอย่างที่รู้กันก็อาจจะมีการก้านแตกร้าวง่ายเกิดการตกหลุมเพราะถนนบ้านเราไม่ได้เรียบถูกไหมครับ
ครับ อือฮึ
ใช่
ยางก็จะมีผลคือบวมง่ายกระแทกง่าย
อือฮึ
แล้วก็ พังเร็วขึ้น
อือหือ
พวกนี้มันเสียน้อยคือเสียยากเนี่ยที่เขาพูดกัน
ครับผม
จริงๆมันก็
อือฮึ
save รถด้วยใช่ไหมคะถ้าแบบใช้ยางดีๆ
ใช่ ใช่เพราะว่าหลายคนอ่ะวิ่งวิ่งอยู่ล้อหลุดก็มี
อืม เฮ้ย
ล้อหลุดเลย
โหดร้ายมาก
ก็คือดุมมันหักก้านมันหักก็มีการที่ล้อหลุดไปก็มีครับ
อ่าฮะ
อืม
งั้นก็นะดูดีๆเกี่ยวเรื่องของล้อก็สำคัญเหมือนกันจริงๆสำคัญทุกๆอย่างนั่นเองอ่ะนอกจากล้อเราไปไหนกันต่อดี
ใช่อันตรายด้วยนะ นี่เราไปดูตู้นู้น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 ตัวนู้น
Saturdays, two girls on me and they tryna triple kiss me. I got bitches online, nigga.
มันคืออะไรยังไง
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเหมือนรถแข่งนะครับเป็นตัวซับแรงของช่วงล่างให้แข็งแรงมากขึ้นเวลาเข้าโค้งหรือการออกตัวหรือรายละเอียดปรับช่วงล่างเพื่อให้
อืม ค่ะ
ต้องการความสมดุลของเราที่เราอยากได้แบบไหน
This is love for the beat, feel it in the streets. Love for the melody, notes on the sheet, the dope.
คือนิดนึงครับพี่เอกครับนอกเหนือจากที่เราเห็นว่ามีรถอย่าง 86 หรือว่ามีรถ่แจ๊สอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายเนี่ยผมแอบเห็นว่ามีกระบะด้วย
ใช ใช่มีกระบะด้วย
งั้นเราไปดูกันว่ารถกระบะทำอะไรกันได้บ้างดีไหมครับ
อืม
ดีฮะมีตัว
ครับ
ดีค่ะ
เจ๋งๆ
มีครับไปดูกัน
โอ้ยเลยพี่
ไปเลยค่ะ
สุดยอดมากครับ
I get for the glow, bomb the disco. Fill it up with love and then I watch it explode.
คันนี้ใช่ไหมฮะที่บอกคันนี้ยังไงบ้างเจ้าอีซูซุคันนี้
เอา คันนี้ก็เหมือนคัน 86 นะครับคือรถซื้อรถมาใหม่เลยครับป้ายแดงก็มีการรื้อทุกอย่างตั้งแต่เครื่อง
ค่ะ
อ่าฮะ
กับ body แล้วก็ช่วงล่างทั้งหมดนะครับ
อืม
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 ส่วนคันนี้ก็ modify เครื่อง
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำอะไรมาบ้างเหรอคะตัวนี้
เดินไปดูใกล้ๆหน่อยฮะมียังไงบ้าง
ครับ คันนี้ก็ได้มีการ modify เปลี่ยนเทอร์โบเป็นรุ่นเทอร์โบที่ใหญ่ขึ้นอีกไซส์หนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็ส่วนเครื่องก็มีการเปลี่ยนลูกก้าน แล้วก็ cam ถูกไหมครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดปีกย่อยก็คือ
อือฮึครับผม
มันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต้องดูตามในรูปถ้าอยากจะสนใจหรืออย่างเงี้ยสอบถามได้ดีกว่าเพราะ
อือฮึ
อ่า
มันเยอะมาก
ครับผม คือจริงๆอยากจะรู้ว่าการทำรถกระบะกับการทำรถทั่วไปเนี่ยเบนซินกับดีเซลเนี่ยมันแตกต่างไงกันบ้างครับ
ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อือฮึ เรื่องของเครื่องยนต์มันน่าจะแตกต่างกันบ้างเพราะมันเป็นดีเซล
คือ
อืม
มันต่างกันเรื่องของระบบน้ำมันแต่การวางระบบคล้ายๆกัน
ครับ อือฮึ
อาจจะปีกย่อย อาจจะบอกไม่เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
แต่ค่อนข้างจะใช้ลักษณะเดียวกันหมดทุกอย่างนะครับ
อันไหนยากกว่ากันเอาจริงๆแล้วอะฮะ
เบนซินกับดีเซลไหนยากกว่ากันดีเซล มันยากพอๆกันนะครับ
อือฮึ
ตอบไม่ได้เพราะว่าอย่างอ่ะมันสึกหรอไม่เหมือนกัน
ฮะ
ค่ะ
มันค่อนข้างจะบอกว่าอะไรที่ง่ายหรือยากอะครับ
อือฮึ
แล้ว
ยากใช่ไหมครับบอกยาก
รถเล็กรถใหญ่อันไหนจะยากกว่านี่ปะ
ถ้ารถเล็กรถใหญ่เหรอถ้ารถเล็กผมว่ามันอย่าบอกว่าง่ายเดี๋ยวนี้รถเล็กก็ยากเพราะว่ามี
อือฮึ
modify มากขึ้นหนักกว่าเดิมแล้วครับ
อืม ครับผมคราวนี้จริงๆเป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องของอะไหล่ในดีเซลเองก็ดีหรือว่าอะไหล่ของเบนซินอันไหนมันมีราคาสูงกว่ากันหรือว่าไหนเนี่ยมันหายากกว่ากันยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นดีเซลพื้นฐานของดีเซลอ่ะเครื่องค่อนข้างแพงกว่า
อือฮึ
ค่ะ
แต่เบนซินเครื่องค่อนข้างถูกกว่า
ครับ
ส่วน Modify ดีเซลเนี่ยเป็นค่อนข้างอะไหล่ถูกกว่า
ถูกกว่า
ถูกกว่า นี่ชัดเจนนะครับ
แต่อะไหล่เบนซินอ่ะค่อนข้างแพงกว่า
เพราะฉะนั้นการแต่งดีเซลก็เลยมีราคาที่ถูกกว่าถูก
อืม
ถูกกว่าครับแต่ว่าอ
ไหมฮะ อืม
c เซสซอรี่ในความสวยงามมันก็จะแพงพอกัน
อืม
สมมติระบบท่ออินเตอร์ทุกอย่างถ้าเป็นไทเทเนียมก็เหมือนเบนซินก็ราคาพอกัน
เออ ครับ อือ
อืม
คือนี้ไม่เคยรู้เลยรู้แต่ว่าถ้าเกิดขับรถอย่างเงี้ยไปใหญ่กว่าล้างรถแพงกว่า
นะครับ
เกี่ยวเหรอ
<laughs> เอาจริงๆ
มีพื้นที่
อ่า
พื้นที่มันเยอะไง
ครับ
อ้อมขอนอกเรื่องนิดนึงได้ป่ะเดินไปดูรอบรถเนี้ยเห็นเอกลักษณ์ทำไมต้องเป็นลายเสือดาว
ครับ นะฮะ
เสือเนี่ยมันเป็นเริ่มต้นของเบรกเอเลนนะครับ
ครับ
คือบริษัทเขาเป็นโลโก้ของเสืออยู่แล้ว
อือฮึ
คือผมก็ทำเป็นลายเหมือนญี่ปุ่นทุกอย่างเหมือนที่เคยบอกว่าทำไมถึงเป็นเสือก็คือโลโก้จากญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นมา
อืม ครับ ไม่ใช่พี่เอกเป็นเสืออะไรไม่ใช่
อ๋อนึกว่าพี่เอกเป็นเสือ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนมากเสือเนี่ยมันที่เนี่ยก็ส่งมาจากญี่ปุ่น
ไม่ใช่ อือ
ค่อนข้างแพงสติ๊กเกอร์ที่ญี่ปุ่น
ครับผม
อืม
แพงมาก
อื
นะครับ
ม
ถ้าเราจะทำตามก็ได้ใช่ไหมคะ
ทำได้แต่มันค่อนข้างไม่เหมือนยาก
อย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะอ่ะคราวนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการ
อ๋อ
performance เป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วที่นี่ไม่ได้ทำแต่
ค่ะ
performance อย่างเดียว
ใช่มี body part
ครับ
มีการแต่งเพื่อความสวยงามด้วยเพราะฉะนั้น
ด้วย อืม
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการแต่งสวยงามว่าจริงๆแล้วที่นี่มีการแต่งรถให้สวยงามเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
ครับ
มีอะไรบ้าง
ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
ครับ